สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับกันพบกันอีกแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานนะคะ กับหิ่งห้อยแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆทำนะคะ แกงหมูมะเขือนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะหั่นมะเขือก่อนนะคะ มะเขือเนี่ยเราต้องหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะ เพื่อที่จะให้มะเขือไม่ดำนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็หั่นแล้วเราก็จะไปแช่น้ำนะคะ แช่น้ำไปเลย แกงหม้อนี้นะคะ บอกเลยงบไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะคะ หั่นมะเขือเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นพริกต่อเลย อันนี้เป็นพริกอ่อนนะคะ ใส่เพื่อประดับสีสวยงามแค่นั้นเองนะคะ แล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดเพื่อเพิ่มความหอมลงไปนะคะเพื่อนๆ แกงอันนี้นะคะ เราสามารถทานกับข้าวสวยได้ ทานกับขนมจีนได้เลยนะคะ อันนี้เป็นโหระพาปลูกไว้นะคะ ที่หน้าบ้าน ต้นตะมุตะมิมาก ตั้งหม้อนะคะ แล้วเราก็จะใส่กะทิลงไป เคี่ยวกะทิให้แตกมันเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่ให้พริกแกงของเราเนี่ยสีสวยนะคะ แล้วผัดพริกแกงมามันก็จะหอมนะคะ ในส่วนพริกแกงให้เพื่อนๆเลือกกับร้านที่ซื้อกันประจำเนาะ เราก็จะรู้รสชาติของเขาว่าเขาหอมไหมเค็มไหมนะ อันนี้เราก็จะยีๆพริกแกงให้เข้ากันกับกะทินะ ยีเข้ากันเสร็จแล้วผัดสักเล็กน้อยนะคะ จะเห็นว่าพริกแกงเราเริ่มสีสวยแล้วเห็นไหมคะ ผัดไปให้กะทิเขาแตกมันนะคะ พอพริกแกงเริ่มสีสวยแล้วเนี่ย เราก็จะเติมหัวกะทินะคะ ที่เหลือลงไป อ่า เรียบร้อยแล้วเห็นไหม มันลอยขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเติมหัวกะทิที่เหลือลงไป เราก็คนๆให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่หมูลงไปในขั้นตอนนี้นะคะ หมูนะคะ เราจะหมักด้วยซอสอเนกประสงค์ของเรานะคะ มีคลิปสอนอยู่นะ เพื่อนๆลองไปไล่หาดู แล้วก็ใส่หมูหมักลงไปเลย หมูก็จะหมักแล้วเนี่ยมันก็จะนุ่มนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปนะคะเพื่อนๆ เราก็จะทิ้งเขาไว้สักเล็กน้อยนะคะ ให้เขาสุกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาลงไป เพื่อให้ได้ความหอมของน้ำปลานะคะ เราก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราปล่อยเขาสุกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำเพื่อเจือจางกะทิลงนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะปล่อยให้เขาเดือด พอเติมน้ำลงไปแล้วเราก็จะปล่อยให้เขาเดือดนะคะเพื่อนๆ เพื่อต่อไปเราก็จะมาปรุงรสกัน ตอนปรุงต้องระวังนะคะ เพราะเมื่อกี้เราใส่น้ำปลาไปมั่งแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรส เราก็ตัดน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มน้ำปลาลงไป เพราะเมื่อกี้ชิมแล้ว ยังไม่เค็มยังได้อยู่ แล้วก็ใส่น้ำปลาดีๆลงไปนะคะ มันจะได้หอมๆ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยให้เดือดจนหมูสุกนะคะ พอเขาเดือดจัดๆเนี่ย
มาใกล้ดิ มานี่ดิ
เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือลงไป เพราะว่ามะเขือเนี่ยให้ใส่ตอนน้ำเดือดจัดๆ มะเขือเขาจะไม่ดำนะคะ
ดมเดี๋ยวมันดำ
มะเขือเขาจะน่าทาน จะขาวน่าทาน ใส่ลงไปเลยค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะ แกงหม้อนี้บอกเลยกินได้ทั้งบ้านนะคะ เพื่อนๆ ในยุคสมัยนี้นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ข้าวของก็แพงมากๆ แล้วอันนี้ หมูแกงหมูหม้อนี้นะคะ งบไม่เกินหนึ่งร้อยบาทแน่นอนนะคะ อิ่มกันทั้งบ้านนะ ยังไงแล้วก็ลองไปทำกันดูนะคะ เพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะใส่โหระพาลงไปนะคะ โหระพานะคะ ใส่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งปิดไฟทันทีนะ ไม่งั้นเขาก็จะดำนะคะ ให้ปล่อยไว้จนเขาสุกนะคะ เขาก็จะไม่ดำนะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดไฟได้เลยนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ